ให้เรารู้สึก ถึงจิตที่มันกำลังแผ่รัศมีออกไป แผ่พลังออกไป แผ่ ความรู้สึก ที่ทรงพลัง จากก้นบึ้งของหัวใจความรักที่เรามีต่อพ่อแม่ ความรักที่เรารู้สึก รู้สึก และสัมผัสได้จากพ่อแม่ที่มีกับเรา หัวใจที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรัก ที่ไม่ยึดในตัวตน แต่เป็นความรักที่เป็นความรู้สึกของดวงวิญญาณ ที่มันกำลังเปล่งรัศมีออกมาจากหัวใจของเรา ของความน้อมรับ ของความรู้สึกสว่างไสว เราไม่มีวันที่จะให้ หรือหยิบยื่นหรือแผ่กระแส ในสิ่งที่เราไม่มีให้กับโลกหรือให้กับตัวเองหรือผู้คนได้ ฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องมีในระดับของขั้นตอนที่สองของการจูนจิตแผ่กระแสให้กับ จิตวิญญาณให้กับตัวเราเองให้กับผู้คนให้กับโลกและจักรวาลจึงต้องเริ่มต้นจากความรู้สึกสงบสุข ความรู้สึกอิสระ ความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะ ความรู้สึกของความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วก็สัมผัสกับสติสัมปชัญญะ สัมผัสกับหัวใจของเรา ที่มันซาบซ่าน ที่มันเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน ในอานุภาพของความถี่พิเศษ ที่มันเชื่อมจากลมหายใจของเรา ที่มันเกิดจากการวาบขึ้นเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก ที่มันเกิดขึ้นจากการวาบขึ้น เข้าไปสู่ความรู้สึกของลมหายใจ ที่มันเริ่มต้นจากการกระตุ้นอะตอมเซลล์ ดี เอ็น เอ ยีน โครโมโซม หรือพลาสมาที่เป็นคลื่นไฟฟ้าและความถี่ที่วิ่งรอบเป็นเครือข่ายอยู่ใน เซลล์ในสมองของเราจนถึงระบบของจิตใต้สำนึก จนเกิดการวาบ ขึ้น สงบ และเบิกบาน ให้รู้สึกถึงคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กมันแผ่ซ่านออกไปจากเซลล์ใน หัวใจของเราแผ่ไปยังร่างกายไปยังเซลล์ไปยังอะตอมไปยัง ดี เอ็น เอ ไปยังยีน รู้สึกถึงความซาบซ่าน รู้สึกถึงความสงบสุข รู้สึกถึงความมีสติปัญญาสติสัมปชัญญะ รู้สึกถึงความอ่อนโยน รู้สึกถึงความเมตตาแห่งชีวิต ที่เรากำลังรู้สึกพร้อมกัน แล้วก็แผ่กระแสออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด